ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ตอบคนดูประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีคุณผู้ชมเนี่ยได้มีการโทรมาถาม แล้วก็คอมเมนต์มาใน YouTube นะครับ บอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการแจกเงินอะไรอีกไหมในเดือนมิถุนายนนี้ เพราะมีข่าวลือมาเยอะมากเกี่ยวกับการแจกเงิน หนึ่งพัน บาทบ้าง สามพัน บาทบ้างนะครับ สตางค์ก็ไปตามข่าวและตอบคุณเลยนะครับว่าจะเหลือเงินค่าช่วยเหลือกลุ่มเดียวเท่านั้นคือผู้พิการ เป็นเงินสด สองร้อย บาทนะครับ โอนเข้าบัตรคนจนเฉพาะผู้พิการเท่านั้นในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ จะไม่มีเงินเข้าแล้วในเดือนมิถุนายน สตางค์ตอบชัดนะฮะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีกนะครับ ถามมาได้เลย เดี๋ยวจะนำสิ่งที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบจากทางภาครัฐ และนำมาบอกคุณให้สบายใจอย่างคลิปนี้ ดูข่าวจริงกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ